เส้นวาสนาอุปถัมภ์ วาสนาเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ มักได้รับความสำเร็จความร่ำรวยจากการเดินทาง สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูเส้นลายมือนี้กันนะคะ เป็นเส้นที่ดูง่ายนะคะ ตรงไปตรงมาเลยนะคะ เราจะเห็นพื้นที่บริเวณนี้ ตรงนี้เป็นเนินเนินเชิงเชิงเนินอยู่ตรงนี้ เป็นเนินจันทร์นะคะ แล้วเจ้าชะตามีเส้นวาสนาพุ่งจากเนินนี้ขึ้นไป จรดเส้นหัวใจขึ้นไปที่เนินเสาเลยนะคะ ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่มักได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าหรือไปติดต่อกิจการงานใดก็มักได้รับการยอมรับการสนับสนุน จะเป็นคนที่ทำงานง่ายๆแต่ได้เงินดีไม่ลำบาก เป็นคนไม่ต้องลำบากตากตรำนะคะ แล้วสังเกตว่าบริเวณนี้เราจะมองเป็นพื้นที่หรือเป็นบริเวณประเทศที่เขาไปได้ด้วย จะเป็นประเทศที่มีเนินเขาเยอะๆนะคะ มีเนินเขาเยอะๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นตามนั้นนะคะ เป็นตามนั้นจริงๆนะคะ ก็เจ้าชะตาก็ได้เดินทางค้าขายติดต่อต่างประเทศ เจ้าชะตาก็ได้รับเงินทองทรัพย์สินต่างๆมาจำนวนมาก แล้วก็มาสร้างหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ต่างๆปล่อยเช่าค่ะ ก็เรียกว่าเสือนอนกินเลยนะคะ ง่ายมากสำหรับมือนี้ แต่มือนี้ก็จะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ ชีวิตคนเราไม่ได้ง่ายอย่างนั้น อาจจะร่ำรวยทรัพย์ มีเงินมีทองแต่ก็มีสิ่งที่อาจจะเกิดเหตุได้ เดี๋ยวมาดูต่อ อี พี สอง นะคะ เรามาดูเส้นชีวิตเส้นหลักทรัพย์กันว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นค่ะ